สวัสดีผู้การ Azur Lane ทุกท่านด้วยนะครับผม เมื่อวานน่าจะเป็นไลฟ์โชว์ ยู อาร์ ตัวแรกของปีนี้ว่า เป็นตัวอะไรใช่ไหมแต่แบบเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าหวยมันล็อกโซยุตอะใครๆก็แทงโซยุตมาทั้งนั้นอะ ว่ากันตามตรงนะเมื่อวานอะไปตื่นเต้นกับไอ้คลิปที่ลาฟี่มันวาดรูปปล่อย leak มามากกว่า เพราะว่าท้ายคลิปนั้นอะมันเป็นเพลงของ Hyper Dimension Neptunia ไง แต่ว่าสรุปแล้วนะครับพวกเราโดนเกรียนนะผม ไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ Hyper Dimension Neptunia เลยนะครับในไลฟ์อะ แต่ว่ามีเป็นขายของ Dead or Alive กับขายของไลซ่า ทีเนี้ย ในไลฟ์เมื่อวานเนี่ยเขาประกาศด้วยว่าเออมันจะมีการ rerun อีเวนต์อะไรตามหลังเนาะซึ่งข้อมูลเรือใหม่ของตู้หน้าเนี่ยเรายังไม่พูดเลยแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูล แต่ว่าเรือที่จะ rerun หลังจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปนี้นี่แหละว่าเราจะเอาไงกันดีนะฮะ สำหรับตู้ที่กำลังจะ rerun นะครับผมจะมีทั้งหมดสองตู้นะครับนั่นก็คือตู้แรกคือตู้ของ Impero นะครับผมซึ่งไอ้ตู้เนี่ยคือตู้ดัก ดักจริงๆ ดักแบบดักเลย อีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งคือ ยู อาร์ rerun นะครับผมนั่นก็คือตู้ของ Kronshtadt นะครับ ก็ถ้าว่ากันตามตรงนะก็เรือที่ควรจะหานะมันอยู่ตู้ Kronshtadt ไม่ได้อยู่ตู้ Impero นะครับ เฮ้ยแต่ว่า Impero น้องน่ารักนะเว้ยไม่เชื่อพวกแกก็ดูนี่สิ
うん。これが好きなんだ。
เฮ้ยคือแบบพวกแกจะกั้นใจไม่กดสิ่งที่น่ารักขนาดนี้ได้จริงๆเหรอวะ นะ เอ่อเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงสรรพคุณของเรือในแต่ละตู้กันบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเน้นเป็นเอาแบบเอาตัวสำคัญสำคัญแล้วกัน อันนี้คือเรือทั้งหมดในตู้ของ Event Impero นะครับตัวสำคัญสำคัญในตู้นี้ก็คงจะมีแค่ Impero กับ Pompeo Magno นะครับผมเพราะว่า Formidable เนี่ยลงถาวรไปแล้วแล้วก็ เรือลำสุดท้ายเรือม่วงที่เป็น ซี เอ ของอิตาลีนี่ ชื่ออ่านว่าอะไรนะทริสเต้หรือเปล่าวะอ่าแต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้ก็ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้สำคัญอะไรนะ เดี๋ยวเริ่มที่ Pompeo Magno ก่อนละกัน สำหรับ Pompeo Magno นะครับ ถ้าหากว่าดู stat คร่าวๆแล้วเนี่ยก็คงจะตีความได้ว่าน้องเป็น ดี ดี สายปืนนะครับผมซึ่ง ดี ดี สายปืนเนี่ยมันจะมีตัวที่โดนทับลายอยู่แล้วนั่นก็คือตัวของยูดาจินะครับซึ่งยูดาจิเป็นเรือที่หาได้ถาวรอยู่ในด่าน หกขีดสี่ แล้วก็สามารถ retrofit ขึ้นเป็น ยู อาร์ ได้นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำว่าให้ถลุงหา Pompeo Magno นะแต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือตัว Pompeo Magno นะครับน้อง drop ในอีเวนต์แล้วก็สามารถที่จะฟาร์มแต้มอีเวนต์ไปแลกได้ถ้าหากว่าเราดูจากไอ้หน้าเมื่อกี้นะ ควรเก็บไหม Pompeo Magno ก็ถ้าใครอยากได้เรือดีๆเก่งๆที่เป็นดีๆสายปืนก็ผมว่าเป็นเรือที่โอเคเหมาะแก่การเก็บครับผมแล้วสำคัญคือมันฟรีมันเป็นตัวแจก ไม่ต้องไปถลุงหาในตู้กาชานะครับผม ทีนี้นะครับลำต่อมานะครับ Impero Impero เนี่ยผมอาจจะบ่นเยอะหน่อยนะเพราะว่าตอนช่วงที่น้องมามันเป็นช่วงของ meta ของ สาม บี บี กับ สาม ซี วี แล้ว Impero มันเป็นหนึ่งในตัวที่เล่นไม่ได้นะครับผม อ่าทีนี้ทำไมถึงเล่นไม่ได้นะ skill ของ Impero นะครับ skill แรกเลยไอ้ที่เราเห็นเป็น สีแดงครับ อันนั้นอ่ะมันจะลดเวลาโหลด Air Strike แรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะเหมือนเหมือนกับพวกอาคากิคากะนะครับผมที่จะทำให้ Air Strike แรกมันออกเร็วนะครับ ซึ่งตัว skill เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัญหาเหมือนกัน คือเกมเนี่ยบอกเลยว่าทำอะไรก็ได้อย่าไปยุ่งกับเวลา reload พอมันลดเวลา reload ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้มีตัวละครตัวหนึ่งซึ่งไม่สามารถเล่นกับ Impero ได้แน่ๆ นั่นก็คือเฮเลนานะครับผม ในปัจจุบันเนี่ยทีม meta อย่างพวก สาม ซี วี เนี่ยเรายังคงต้องใช้เรือ Air Raid Assistant กับเฮเลนาอยู่ สอง อย่างนะครับผม ซึ่งพอเฮเลนามันโดนตัดไปเนี่ยมันจะทำให้ damage ที่ทีมมันทำได้โดยรวมเนี่ยมันโดนหักไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้เลยก็ทำให้ Impero ไม่สามารถเล่นกับทีมตีบอสประเภท สาม ซี วี ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น Impero เนี่ยจะเล่นได้กรณีเดียวก็คือเอาไปเล่นรวมกับทีมชาตินะครับ ทีมชาติของตัวเองในอิตาลีแต่ว่าจริงๆทีมชาติอิตาลีก็ไม่ได้นิยมเล่นกันขนาดนั้น แล้วก็ในส่วนของ skill สีแดงอันแรกของ Impero นะครับ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะ buff damage ให้ตัวของ Impero กรณีนี้เนี่ยก็เลยทำให้ Impero เนี่ยเหมาะกับการที่จะเป็นเรือที่แบบใช้งานทั่วไป หรือว่าอาจจะวิ่งใน node ตีม็อบนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะในการที่จะเอาไปตีบอสตัวใหญ่ๆสักเท่าไหร่ ทีนี้ Impero อ่ะ ไอ้ skill สีเหลืองเนี่ยจริงๆแอบเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน มันเป็น skill จะว่ามันเป็น skill ประเภท heal ไหม เออก็เป็น heal แหละ แต่ว่าการ heal ของ Impero นะครับ มันเป็นการหักเลือด ตัวเราตัวหนึ่งแล้วก็ไปใส่เลือดอีกตัวหนึ่งว่ากันตามตรงคือมันเหมือนการเฉลี่ยเลือดซะมากกว่า เอ่อฟังแล้วแบบ เออมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการหักอีกตัวไปเพิ่มอีกตัว คือสุดท้ายแล้วเลือดมันก็เหมือนเดิมอะ และทีเนี้ย ใน Operation Siren นะครับผม บอสบางตัวมันจะมี skill หนึ่งซึ่งเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือไอ้ skill สลับ heal เป็น damage นะครับ กรณีนี้เนี่ยมันจะทำให้ Impero นะครับ กลายเป็น Friendly Fire นะครับ Friendly Kill ฆ่าเพื่อนทีเดียวเลยสองตัว อ่าก็เลยไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าจะเอาแบบไปวิ่งสุ่มๆใน Operation Siren นะ ก็เทียบกับ Pompeo Magno เลยก็คือ Pompeo Magno น่าเก็บกว่าเยอะนะ Impero ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่สำหรับด้านการใช้งานนะ แต่ด้านความน่ารักนี่ให้ร้อยทับสิบ ประมาณนี้สำหรับตู้ Impero นะครับ ทีนี้ต่อไปอาจจะเป็นตู้ของ Kronshtadt ตู้ของ Kronshtadt นะครับ ก็จะมีเรืออยู่ห้าลำ ก็คือมี Kronshtadt มี Kiev มี Volga มี Archangel แล้วก็มี เอ่ออ่านอะไรนะ <laughs> ซูปาซิซูปาสเทลนี่ เอ้ย อ่านไม่ออก ก็ลำสำคัญสำคัญก็จะมีสามลำแรกก็คือ Kronshtadt Kiev แล้วก็ Volga นะครับผม Kronshtadt นะครับ เป็นหนึ่งในเรือที่เก่งเหมือนกัน Kronshtadt คือ large cruiser นะครับผม ซึ่ง large cruiser เนี่ยตำแหน่งนี้ของ Kronshtadt เนี่ย จะไม่ค่อยเห็นคนใช้ Kronshtadt เพราะว่ามันโดนทับลาย เหตุผลหนึ่งที่มันโดนทับลายคือตัว Kronshtadt มันเหมือนเรือที่มันเป็น stand alone นะมันเล่นคนเดียว มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำประโยชน์อะไรให้กับทีมมากเท่าไหร่ ก็คือตัวเองก็อึดประมาณนึงอยู่แล้วเพราะว่าเป็น ซี บี เนาะแล้วก็ยิงแรงเพราะว่าใส่ปืนรองเป็นปืน ซี แอล ได้อะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงด้านการเอาตัวรอดเนี่ย ด้านการเอาตัวรอดเทียบกับเรือประเภทเดียวกันเลย ผมว่ายังสู้เรือวิจัยอย่างเบสไม่ได้ แล้วก็การทำประโยชน์ให้กับทีม ก็ไม่สามารถสู้เอเกียได้ เอเกียสามารถที่จะทำเกราะแตกและก็ slow ให้กับทีมได้ ถามว่าน่าเก็บไหม Kronshtadt ก็เป็นเรือที่น่าเก็บละกัน เพราะว่ามันเป็นเรือที่เก่งอะนะเรือพวกเนี้ยอ่ามันเป็น ยู อาร์ กาชาน่ะเก็บไว้มันไม่เสียหายอยู่แล้ว แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องถลุงหมดตัวเพื่อหา Kronshtadt ไหม โดยส่วนตัวผมคิดว่าเราสามารถที่จะใช้เรือในวิจัยอะแทนได้อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ไปตัดสินใจเอากันเองละกันเนาะ ทีนี้นะครับลำต่อมาลำต่อมาคือเคียฟนะครับผม เคียฟก็เป็นหนึ่งใน ดี ดี ที่ออกไปทางสายปืนเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งพอพูดอย่างเงี้ยมันก็จะอารมณ์เหมือน Pompeo Magno ใช่ป่ะ ก็คือผมบอกแล้วว่ามันโดนทับลายกับยูดาจินะครับผม ถ้าหากว่าเรามียูดาจิใช้กันอยู่แล้วถูกใจยูดาจิอยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บพวกเคียฟนะครับ อันนี้ให้เป็นกรณีเดียวกับ Pompeo Magno เลยก็คืออยากเก็บไม่อยากเก็บเนี่ยแล้วแต่ความชอบ แล้วก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกกันไว้นะครับผมก็คือน้องเป็นตัวแจกในอีเวนต์นะครับ สามารถแลกได้จากในร้านค้า เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปถลุงหาในกาชา มีเก็บไว้ก็ดีนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร หรือว่าถ้าไม่อยากเก็บก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับมาถึงตัวสุดท้ายแล้วก็คือวอลก้านะครับผม ตัวของวอลก้าเนี่ย ถ้าหากว่าดูจากการใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเห็นพวกผมใช้เว้ยแต่ว่าให้พูดตรงๆนะ สาเหตุที่พวกผมไม่ใช้วอลก้ากันตามปกติอ่ะ เพราะว่าวอลก้ามันเก่งเกินไป วอลก้าเป็นหนึ่งในตัวที่แบบเป็นไฮไลท์ของอีเวนต์ของ Kronshtadt เลยครับผม เป็น ซี บี ที่เป็น healer ที่ damage เยอะแบบเยอะแบบเยอะโคตรๆอ่ะ แล้วข้อดีของวอลก้านะ มันมันจะหักไปคนละทางกับเพอร์ซิอุส ถ้าใครเคยใช้เพอร์ซิอุสเนี่ยจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเพอร์ซิอุสมันโหลด Air Strike ช้า แต่ว่าก็ยัง heal ตามการปล่อย Air Strike มันทำให้ตัวเพอร์ซิอุสน่ะมันเป็นตัวถ่วงเวลาที่เราเล่นเกมที่ยื้อมากๆ แต่ตัวของโวก้านะครับ ตัวของโวก้าเนี่ยลักษณะ skill ของโวก้าน่ะมันจะ heal ทุกๆ เวลาที่เมื่อมันถึงกำหนดนะครับผม ทีเนี้ยพอมัน heal ทุกครั้งที่เวลาที่มันถึงกำหนดเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราดอง Air Strike ได้ อันนี้คือความสุดยอดของโวก้าครับผม มันทำให้เรายังสามารถ heal ได้อยู่พร้อมกับดอง Air Strike ได้ ซึ่งมันเป็นจุดที่มันดีกว่ายูนิคอร์นและเพอร์ซิอุส และตัวของโวก้าเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น ซี บี มาตรฐานอะ damage มันแรง มันแรงมาก แล้วมันไม่ใช่แค่มันแรงมากเฉยๆ มันยังมี skill ที่เพิ่มความแรงให้อีก มีแบบ barrage เครื่องบินเพิ่ม เอ่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเป็นตัวที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วแบบน่าเก็บมากแล้วแบบคือมันเก่งเกินมันเก่งเกินจนแบบวิ่งปกติทั่วไปพวกผมไม่เอามาใช้เว้ยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กไม่ได้ เอ็ม วี พี ประมาณนี้นะครับสำหรับวอก้าซึ่งตัวของวอก้าเนี่ยสำคัญมากจริงๆแนะนำเลยว่าต้องเก็บไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆใน World สิบสี่กับ World สิบห้านะตอนสมัย World สิบสี่ผมยังไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่า World สิบห้านี่คือต้องไปขุดขึ้นมาเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้กาชา rerun ที่จะมาหลังจากตู้หน้านะครับผมก็อย่าลืมวางแผนการใช้คิ้วกันให้ดีแล้วกัน แต่ว่าตู้หน้าส่วนใหญ่เนื่องจากว่ามันเป็นตู้ใหม่อ่ะมันเป็นตู้ที่ควรจะถลุงอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตู้ rerun เนี่ยอาจจะมีแบบกักๆไว้นิดนึงแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปก็ขอแจกความน่ารักของน้อง Impero เพิ่มนิดนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ